สวัสดีครับ ผมแซมหรือเศวต เศรษฐาภรณ์นักกีฬายิงเป้าบินทีมชาติไทยนะครับ ปืนกระบอกแรกที่จะแนะนำให้ก็เป็นปืน standard ที่เราสามารถปรับเปลี่ยนพานท้ายได้นะครับ เพื่อให้เหมาะกับสรีระของเรา โดยทั่วไปเนี่ยปืนเป้าบินเนี่ยเราจะมีส่วนประกอบด้วยกัน2ส่วนนะครับพานท้ายกับลำกล้อง เมื่อเราประกอบเข้าหากันแล้วเนี่ยเราก็ใส่ 4N หรือกระโจมมือเข้าไปนะครับ วิธีการเลือกใช้ปืนที่ถูกต้องกับตัวเราเนี่ยเราจะต้องดูว่าสรีระเราสูงเท่าไหร่แขนยาวเท่าไหร่นะครับ วิธีง่ายๆก็คือว่าเราหยิบปืนขึ้นมาปิดเข้าไปนะครับแล้วก็เอามาทาบกับข้อศอกเรา แล้วพับขึ้นมาแล้วดูที่ว่าพอดีกันไหมถ้ายาวไปเราก็ตัดทิ้งถ้าสั้นไปเราก็ต่อแผ่นยางนี่ออกมา อันดับต่อไปที่ควรจะดูก็คือการวางหน้าเราให้เข้ากับพานท้ายปืนนะครับเนื่องจากสรีระของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยหน้า มีเนื้อเยอะชีคพีซที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องบางเราก็จะใช้ ตัวเนี้ยที่มันเล็กลงนะครับ ปืนที่เหมาะสมกับเราที่สุดเนี่ยก็คือน้ำหนักของมันนะครับเบาไปก็ไม่ดีหนักไปก็ไม่ดีถ้าหนักไปเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องแบกปืนที่มีน้ำหนัก 4-5 กิโลเนี่ยทำให้การยิงล้านะครับ แล้วทำให้ไม่สามารถที่จะซ้อมได้นานส่วนคนที่มีสรีระใหญ่เหมือนผมอย่างเงี้ยถ้าเราใช้ปืนเบาไปเนี่ยการสวิงไปมันก็จะเลยเป้าไปนี่คือเทคนิคง่ายๆเริ่มต้นเลยครับของการเข้ามาฝึกยิงเป้าบิน เราสามารถหาพานท้ายซึ่งสามารถปรับได้ทุกอย่างสำหรับ beginner หรือเริ่มต้นนะครับแต่ตัวนี้ผมไม่แนะนำสำหรับคนที่จิตใจที่หวั่นไหวและไม่มั่นคงเพราะว่าพอเรายิงไปตัวซ้ายไม่โดนเนี่ยเราก็จะมาปรับอีก ขวาไม่โดนแล้วก็ปรับอีกปรับไปเรื่อยตัวนี้เราหาตัวตัวเองไม่เจอนะครับวิธีที่ดีสุดคืออย่างน้อยๆเนี่ยปรับแค่แผ่นรองแก้มก็พอแล้วก็ตัดพานท้ายสั้น อันนี้เป็นวิธีที่ ง่ายที่สุดนะครับ พอเรามีความชำนาญนะครับหรือมีโอกาสได้ไปแข่งต่างประเทศเนี่ยเราก็จะไปที่โรงงานปืนหรือว่าช่างปืนของไทยก็ได้ไปจัดทำปืน ที่เราคิดว่าเหมาะสมกับเราที่สุดผมก็แนะนำให้ไปเอาปืนที่เรายิงแล้วได้คะแนนดีที่สุดและง่ายที่สุดเนี่ยเอาไปเป็นตัวอย่างในการให้ช่างปืนเนี่ยเขาทำพานท้ายให้เหมาะกับเราที่สุด ปืนที่ผมใช้ในการออกไปแข่งที่โอลิมปิกเนี่ยนะครับเป็นปืนที่ไม่สามารถที่จะปรับอะไรได้เลยนะครับพานท้าย fix ความยาว fix นะครับแล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนกลุ่มกระสุนได้ถ้าเราสามารถทำปืนที่เหมาะกับตัวเราแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือว่าใส่ใจในตัวเราเองแก้ไขสิ่งบกพร่องของเราอันนี้จะเป็นวิธีที่ดีสุดในการที่จะเข้ามายิงปืนเป้าบินโดยได้ผลแล้วก็ไม่เสียเวลาสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยผมใช้เวลาหลายปีมากในการลองผิดลองถูกนะครับเสียงบประมาณในการจัดหาสิ่งที่นู่นนี่มาแล้วก็ มันไม่ได้ยั่งยืนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราลอกเลียนแบบคนอื่น ไม่ได้ เราต้องคิดอะไรที่เป็นของของเราเองนะครับ ถ้าอยากสนใจจริงๆเนี่ยก็มาที่สมาคมเป้าบินของเราที่หัวหมากได้นะครับ เรามีทั้งเจ้าหน้าที่ที่จะให้ความรู้ เรามีปืนที่จะให้ทดสอบนะครับ ถ้าชอบนะครับ มันจะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะสามารถนำวิธีการยิงปืนมีสมาธิไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ จะเป็นผลดีในเรื่องของการทำงาน การบริหารครอบครัว การ มีเพื่อนฝูงที่เรามีจิตใจที่มั่นคง และ สามารถแก้ไขในสิ่งบกพร่องของตัวเองนะครับ ก็ท้ายนี้ผมก็จะฝากบอกทุกๆคนเนี่ยนะครับ ที่ได้ดูคลิปอันนี้นะครับ ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องให้โอกาสตัวเอง แล้วอย่าคิดว่าตัวเราเนี่ยทำไม่ได้ คนเราเป็นคนไทยนะครับ เรามีมือไม้ครบเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ผมอยากฝากมุมมองไว้ว่า เราลุกขึ้นมาทำเลยนะครับ ทุกคนมีความฝันได้นะครับ แต่ว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ยเอาความฝันมาทำให้จริงทำอย่างไร เมื่อเราวางโรดแมพเราตั้งโกแล้วเนี่ยเราค่อยๆทำไปทุกวัน แล้วอย่าหยุดทำเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ความสำเร็จนี่อาจจะอยู่แค่วันพรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้าก็ได้